ล่าท้าผีโรงพยาบาลร้าง เสียงลมหวีดหวิว พัดผ่านซากตึกสูง3ชั้นของโรงพยาบาลร้าง ที่ว่ากันว่าผีดุที่สุดในย่านนี้ คืนนี้ทีมล่าท้าผี3คน บอส หัวหน้าทีมผู้บ้าบิ่น นัด กล้องหลัก และแป้ง มือเสียงและบันทึก EVP ตัดสินใจบุกเข้าไปพิสูจน์ความจริง พร้อมนะทุกคน บอสกระซิบถาม ขณะยืนอยู่หน้าประตูไม้ผุๆที่เปิดแง้มอยู่ นัดส่องไฟฉายเข้าไป เห็นเพียงความมืดและเศษขยะกองพะเนิน ไปเถอะพี่ รีบถ่ายรีบออก น้ำเสียงสั่นน้อยๆแป้งพึมพำ อย่าพูดแบบนั้นสิ เดี๋ยวก็เจอดีหรอก ทั้งสามค่อยๆเดินเข้าไป เสียงฝีเท้ากระทบพื้นปูนแตก ดังสะท้อนทั่วห้องโถงใหญ่ กลิ่นอับและสนิมเหล็กอบอวนจนแทบหายใจไม่ออก กล้องของนัดส่องไปรอบๆ ผนังลอกเป็นแผ่น รอยมือเปื้อนเลือดซีดๆ เห็นลางๆตามผนัง เสียงดัง แกร้ง ดังขึ้นจากมุมห้อง เฮ้ย เสียงอะไร แป้งสะดุ้งหันขวับไปทางเสียง บอสยิ้มแห้งๆว่า คงแมวละมัน ไปต่อเถอะ ขึ้นชั้นสองกัน บันไดเหล็กขึ้นสนิม ลั่นเอียดอาร์ตทุกก้าว จนเหมือนจะพังได้ทุกเมื่อ เมื่อถึงชั้นสอง บรรยากาศเย็นเยียบจนขนลุก พวกเขาเดินผ่านห้องผ่าตัดที่ประตูเปิดอ้าอยู่ กล้องจับภาพภายใน เห็นโต๊ะผ่าตัดขึ้นสนิม เครื่องมือผ่าตัดเก่าๆ ห้อยอยู่ริมผนัง จู่ๆ เสียงผู้หญิงร้องครวญเบาๆ ดังขึ้น ช่วย ช่วยด้วย นัดหน้าเผือด พี่บอส ได้ยินไหม บอสพยายามกลั้นความกลัว ได้ยิน ได้ยินชัดเลย แป้งรีบเปิดเครื่องบันทึก EVP แล้วถามว่า ถ้ามีใครอยู่ที่นี่ ส่งสัญญาณมาให้เรารู้หน่อย เงียบ ทันใดนั้น ประตูเหล็กห้องผ่าตัดปิดปังเองทั้งที่ไม่มีลม ทั้งสามคนผงะ นัดกลืนน้ำลายเหนียวๆ พี่บอส เรากลับเถอะ บอสพยักหน้ารับ แต่ทันทีที่หันกลับทางเดิม เสียงฝีเท้าดังจากบันไดเหมือนมีใครกำลังวิ่งขึ้นมาเร็วๆ ตุกตัก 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 ไฟฉายส่องไป ไม่มีใคร แต่เสียงยังดังอยู่ ทั้งสามวิ่งหนีไปอีกทาง หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ในจังหวะนั้น นัดสะดุดล้ม กล้องกระเด็นไป นัดคลานไปคว้ากล้อง แต่ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นเงาดำๆเหมือนผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายทางเดิน เสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้นข้างหูเขา ออกไป ออกไปซะ นัดร้องลั่น ลุกวิ่งสุดกำลัง บอสกับแป้งดึงแขนกันแล้วพากันวิ่งหนีสุดชีวิต ลงบันไดแบบไม่คิดชีวิต จนทะลุประตูโรงพยาบาลออกมา เมื่อถึงข้างนอกทั้งสามหอบหายใจแรง ใบหน้าซีดเผือด ต่างคนต่างมองหน้ากัน นัดพูดเบาๆ ต่อไปไม่เอาแล้วนะพี่บอส บอสกลืนน้ำลาย พยักหน้าก่อนหันกลับไปมองโรงพยาบาลร้างนั้นอีกครั้ง และในกล้องแสงสุดท้ายที่บันทึกไว้ เห็นเงาผู้หญิงชุดคนไข้ยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองตามพวกเขามาด้วยสายตาว่างเปล่า